มาพูดถึงว่าคนเรา ถ้าไม่มีเงิน บางคนไม่มีก็คือไม่มีจริงนะ ไม่มี ไม่มีเงิน ไม่มีที่อยู่ ไม่มีอาหาร เจ็บป่วยไปหาหมอไม่ได้ เพราะไม่มีสตังค์ แต่งตัวมอมแมม ไม่กล้าเข้าหาผู้คน อาศัยอยู่ริมทาง อาศัยอยู่ ในที่ลับตาคน เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอด แค่ว่าให้แบบเราได้ ได้นอนหลับ บางครั้งการนอนของเขาอาจจะเป็นการนอนที่ทำให้ เป็นการนอนที่ทำให้ลืมความหิว ก็ได้ คนไม่มีเงินคือทำอะไรลำบากมาก ไม่มีที่อยู่ ไปอาศัยใครก็ไม่ได้ ถ้ายิ่งอยู่แบบเป็นตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว ไม่มีญาติพี่น้อง เขาต้องเหมือนสู้ทำยังไงก็ได้อะ เพื่อให้ เพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวัน อย่างเราเราว่าเรามีความรู้สึกว่าทุกข์ลำบาก แต่เรายังมีที่อยู่ มีเงินพอจ่ายค่าเช่า มีข้าวสารกิน มีอาหาร มีการเข้าถึง การช่วยเหลือต่างๆได้ ไม่ว่าจะแบบเวลาป่วยไปหาหมอได้ มี สามสิบบาท มีเพื่อนพอให้ความช่วยเหลือ ได้ข้าวได้น้ำ <coughs> มันก็ยังอยู่แบบใช้ชีวิตไปได้ในแต่ละวันแต่ละวัน แต่อาจจะแบบดูฝืดๆ ฝืดนิดนึง แต่เราก็อยู่ได้อะ มันเทียบไม่ได้กับคนที่เขาไม่มีบ้านเลยอะ ไม่มีบ้าน ไม่มีอาชีพ อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีที่อยู่ ก็ต้องไปหา วิธีทำไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองแบบมีข้าวกิน มีน้ำกิน บางครั้งอาจจะมีคนใจดี ให้ข้าว ให้อาหาร ให้น้ำ แต่มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ แค่ในช่วงช่วงหนึ่งที่เขาได้รับความช่วยเหลือเนาะ อย่างวันนี้เรารู้สึกว่า เราอะ ตอนเนี้ยคือ สถานะทางการอยู่ทางการเงิน ติดขัดมาก แต่ความว่ามากของเราเนี่ยคือมากในในเฉพาะของเราเองนะ ที่เราความรู้สึกว่ามาก แต่เราก็ยังอยู่ได้ บางทีต้องแบบ ไปหาซื้อของที่แบบ มีส่วนลด หาคูปองโปรโมชั่นที่หาได้ได้ของราคาถูก คูปองพิเศษตามแอปต่างๆที่เขาให้มาว่า น้ำขวดละบาท อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำแบบเนี้ยในกับหลายๆ หลายๆ หลายๆอย่าง ก็มีของเอามาเก็บ มาเก็บได้ไว้ใช้ แต่วันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าของที่เรา ได้มา มันได้มาถูก ราคาถูก แต่มันก็ เหมือน เราได้รับความช่วยเหลือจาก อย่างจากเซเว่นอย่างเงี้ย เราได้ซื้อของกับเขาในราคาถูก แต่ว่าวันเนี้ย มันมี เอ่อ มีคนที่เขาไม่มีเงิน เหมือนเขาเดินถือเงินมา ยี่สิบบาท เขาก็มายืนอยู่ที่หน้าร้าน เขาจับเงิน ยี่สิบบาท จับแล้วคิด คิดแล้วคิดอีก แล้วก็ตาก็มองว่า คือจะ จะซื้ออะไรได้ในร้านของเราดี เพราะร้านของเราก็ขาย มีพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย มีขนม มีของกินอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนกับเขามีตังค์อยู่แค่ ยี่สิบบาท เขาก็ยืนจับเงินของเขาอะ จับแล้วแบบ จับแล้วก็คิดไปด้วยอะว่าเขาจะซื้ออะไรดีที่สามารถจะซื้อได้ เขาก็ยื่นตังค์ให้เรา แล้วก็บอกว่า ยื่นตังค์ ยี่สิบบาทให้เรา แล้วก็บอกว่า เอากาแฟ สิบบาท ขนม สิบบาท โดยที่เขาไม่ได้บอกเราว่าอะไรคือ อะไรคือ สิบบาท กาแฟแบบไหนคือ สิบบาทได้เท่าไหร่ ขนม สิบบาทได้เท่าไหร่ เขาไม่ได้พูด แต่ว่าเขาเหมือนเขาแค่ว่ามีเงินเท่าเนี้ย แล้วเขาอยากจะ ซื้อเราเพื่อเขา จะได้กินเพื่อดำรงชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย ทำกาแฟให้เขากิน โดย โดยกาแฟเนี้ยเราก็ไปซื้อลดราคามานะ ลดราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย ซื้อเก็บเอาไว้ แล้วก็ มันก็ดีเนาะที่เราได้ทำให้เขา แล้วเราก็ทำให้ขนมเขาไป คือ แล้วก็ใส่ถุงให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาเงินคืนเขาไป ยี่สิบบาท เราบอกเขาว่าไม่มีตังค์ใช่ไหม เราก็เอาตังค์ เขาก็พยักหน้า เราก็เอาตังค์คืนให้เขาไป ยี่สิบบาท แล้วเราก็เอาขนมให้เขาไปอีก แล้วก็เราเห็นเขานั่ง เหมือนเขาได้ข้าวมา เราก็เห็นเขานั่งกินข้าว เราก็เลยมานั่ง ก็ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ มันเหมือน ของที่เราได้มาซื้อมาไปสรรหามาที่ได้ราคาแบบราคาโปรโมชั่นราคาถูกอะไรเงี้ย หรือบางทีอาจจะซื้อมาในราคาที่บาท หนึ่งบาท สองบาท เพราะว่ามันมีคูปองลดอะไรเงี้ย แต่ของของอันนั้นอ่ะ มันทำให้เราได้แบบ เราให้กับคนที่เขาไม่มีอ่ะ เรามีความรู้สึกว่า คือมันแค่บาทเดียวอ่ะ แต่มันต่อชีวิตคนที่เขาไม่มีจริงๆอ่ะ มันแบบ มันได้ให้กับคนที่เขาไม่มีจริงๆกลับคืนไปอ่ะ มัน มันรู้สึกแบบ มันรู้สึก สำหรับตัวเองอ่ะ คือรู้สึก ปลื้มใจ แต่มันบอกอารมณ์บอกไม่ถูกอ่ะ เรามีความรู้สึกแบบเราสงสารว่า เหมือนเขาลำบาก ลำบากกว่าเราเยอะเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาไม่มีแต่เขา เขาไม่มีตังค์อ่ะ แต่เขา เขายังแบบ เหมือนมีตังค์อยู่แค่ยี่สิบบาท แล้วเขาแบบจับเงิน จับแบบ จับแบบคิดเยอะเลยอ่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้จะมาแบบขอเราฟรีๆนะ เขาก็เหมือนแบบยื่นตังค์ให้เราเพราะเขาแบบอยากจะซื้อเราอะไรเงี้ย แต่เราพอดูสภาพโดยรวมแล้ว แล้วมัน มันเหมือนว่า ไม่ใช่อ่ะ เขา เขาไม่มีเงินอะไรเงี้ย แต่เขาไม่อยากเหมือนไม่อยากรบกวนที่จะขอเรา เราก็เลยไม่เอาเงินเขาแล้วเราก็เลยให้ของเขาไปเพิ่ม แล้วก็เลยเอาแบบ เรามีเสื้อผ้าเก่าๆ พอดีมีเสื้อผ้าของแฟนอะไรเงี้ย เราก็เลยให้เสื้อผ้าไป เพราะว่าเห็นว่าอากาศมันหนาวแล้วอะไรเงี้ย เราก็มานั่งคิดดู แล้วเผอิญว่าเราก็มาเจอคลิปของพิมรี่พายที่เขาแจกจักรยานอะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึก ตื้นตันมันอยาก มันอยากร้องไห้กับสถานการณ์กับสถานภาพแบบ แบบที่เราเห็นแบบเนี้ย จะบอกว่าร้านเราอะเปิดเป็นร้านนะ เป็นร้านมีขาย ขายของ คือเราก็ใช้ทุนเก่าๆที่เรามีนั่นแหละ ก็ไปซื้อของมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามดูอันไหนที่มันมีโปรโมชั่นเราเอามาวางขายได้ ก็เอามาผสมรวมๆกันให้มันมีของเยอะๆ แต่เชื่อไหมว่า มีคนที่ เขาเป็นคนจรจัดที่เขาไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีอาหารกินอะ แวะเข้ามาในร้านเราบ่อยเลยอะ ไม่ ไม่ เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นแรงดึงดูดยังไงแบบไหน แต่ว่า เหมือนเขาเดินเข้ามาเพื่อที่อยากจะขอความช่วยเหลืออะ เขาก็จะเดินเข้ามาในร้านเรา ขอ ขอ ขอกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบให้ตลอด เราก็จะรู้สึกหดหู่ในใจว่า เออ คนมันไม่มีมันก็คือไม่มีจริงๆนะ ไม่ คำพูดอย่างเงี้ย คือไม่รู้จะพูดคำไหนอะ คือคนมันไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆ ไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งแบบน้ำอะ จะกินน้ำ น้ำตอนนี้ก็ต้องซื้ออะ บางทีเข้าไปขอใครเขาอาจจะไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ย แต่น้ำก็ต้องใช้ตังค์ซื้อ หรือไปต้องไปขอเขา แล้วมันบางครั้งมันไม่ได้ของ่ายอะ หรืออาจ อาจจะแบบ คือไม่รู้ เรารู้สึก รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแย่ไปในเวลาเดียวกัน เราไม่อยากเห็นสภาพคนที่เป็นแบบเนี้ย แต่เราเองก็พร้อมช่วยเหลือนะ ถ้าเรามีกำลังมีอะไรอย่างเงี้ย ที่ให้ได้เราให้นะ เราไม่ แล้วเราเต็มใจให้ด้วย แต่เรามีความรู้สึกแบบ เราอยากมีมากกว่าเนี้ย <coughs> เราอยากมีมากกว่าเนี้ย เราอยากให้ได้มากกว่าเนี้ย ถ้าเรามีมากกว่าเนี้ย เราจะให้มากกว่านี้ เพราะที่สุดแล้วอะ เวลาที่เรามีชีวิตอยู่อะ มันเหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรไว้บน บนโลกเนี้ย ด้วยการให้ แต่ที่เรารู้สึกหดหู่กับตัวเองก็คือเราไม่มีอะตอนเนี้ย เราไม่มีเราก็เลยให้ได้ไม่เท่ากับที่ใจเราอยากให้อะ เพราะตอนนี้เราเองก็ฝืดเคืองเหมือนกัน แต่ แต่ก็อย่าง แต่ก็อย่างว่าเนาะ มีความรู้สึกว่า ถ้าให้ ถ้าเราสึกรู้คิดไปในทางที่แบบให้เราสบายใจก็คือ ให้มากให้น้อย เราก็ได้ให้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ แต่สำหรับตัวเองอะ เรามีความรู้สึกแบบเราอยาก เราอยากให้ได้มากกว่านี้ เพราะเราเห็นมีคนที่เขาดำรงชีวิตอยู่กันแบบเนี้ย มันเยอะมากอะ เยอะที่แบบว่า อยู่กันแบบลำบากอะ เราไม่รู้จะบอกคำไหนวะ เอาเป็นว่าเรา เรา เราไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มัน มันจุกข้างในความรู้สึกตัวเอง แต่เราอยากให้คนที่มี ที่มีกำลังหรือที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ อยากให้มีจิตใจที่คอยแบบช่วยเหลือคนที่เขา ต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ย โดยที่แบบ บางคนเขาอาจจะเข้าไม่ถึง หรือว่าเราอาจจะหาเวลา เหมือนพิมรี่พายอย่างเงี้ย เราเห็นเขา เขาอาจจะ เขาหาเวลาที่แบบขี่รถไปตามท้องถนน เจอคนที่แบบ ขี่รถสามล้อริมทาง ขายของเก่า ขี่จักรยานเก่าๆ อยู่บ้านหลังเก่าๆ แบบเป็นกระต๊อบเพิงไม้ที่แบบว่า แค่พออยู่ได้อะ เขาก็แบบเข้าไปเลย ไปแจกของให้ของ ให้จักรยานอะไรเงี้ย แล้วเราเห็นเขาแล้วเรามีความรู้สึกว่า เด็กคนนี้มันทำให้เรา มันทำให้เราแบบ ร้องไห้กับการกระทำของเขาอะตลอดเลยอะ ร้องไห้เพราะความว่า น้องมันทำ คือมันทำดีอะ มันทำสิ่งที่แบบ ใครหลายๆคนมีแล้วไม่ทำอะ เราก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะเราไม่เห็น แต่ถ้าใครทำ ใครมีแล้วใครแบบทำ เราก็แบบ ขอชื่นชมนะ แต่ถ้า ถ้าแบบคนไหนที่แบบมีเราไม่ทำอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกแบบ เราอยาก อยากเหยียดอะ อยากเหยียดคนที่มีเราไม่รู้จักให้ เพราะใจเราอะ เรา เราอยากมี แล้วเราอยากให้ ถ้าเรามีโอกาสมีมากกว่านี้ เราจะให้มากกว่านี้ ฝากไปถึงใครที่พอมีเนาะ แล้วก็เห็นพอมีพอให้คนอื่นได้ แล้วเห็นอะไรที่มันแบบตามหูตามตาอย่างเงี้ย ให้เขาไปเถอะ เพราะว่ามันมีคนที่ต้องการอะไรแบบ ต้องการความช่วยเหลือเยอะมาก แต่เขาเข้าไม่ถึง เขาบางทีเขาก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็ฝากไป ฝากไปแล้วกัน แค่นี้แหละ